สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ คุณโชคดีมากๆค่ะ วันนี้ครูกระแตนะคะ เอาความสำเร็จเอาเคล็ดลับมาบอกทุกคนค่ะ คุณที่อยู่ในไลฟ์ทุกคนนะคะ ใครที่เจอไลฟ์นี้ครั้งแรกค่ะ คุณจะได้อะไรจากการเจอไลฟ์สดครั้งนี้ของครูกระแตนะคะ คุณจะได้อะไรคะ ความสำเร็จที่ครูกระแตได้รับค่ะ เคล็ดลับที่ไม่ลับบอกคุณในไลฟ์นี้ค่ะ วันนี้ถ้าใครนะคะ มองหาธุรกิจบนโลกออนไลน์บอกได้เลยค่ะว่า มาถูกที่ถูกเวลาที่บริษัทแม่มดออนไลน์ ใครหลายคนนะคะ รู้อยู่แล้วว่าบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับ อะไรคะ การทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามสุขภาพนะคะ เป็นตลาดที่โอ้โหระดับ worldwide นะคะ สวัสดีค่ะ ครูนุชนะคะ ก็คือคนที่สำเร็จ จากการเป็นเจ้าของธุรกิจ และวันนี้ตัดสินใจนะคะ เอาความสำเร็จที่มีนะคะ มาส่งต่อและมาช่วยเหลือผู้คนนะคะ ให้สำเร็จในออนไลน์ เพราะอะไรคะ ครูนุชเป็นคนที่รู้ดีค่ะ ว่าการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ทำให้นะคะ ได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากที่สุดนะคะ ฟังเพลงนะคะ และแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะ เพราะเป็นไลฟ์ที่มาเพื่อช่วยผู้คนบนโลกใบนี้ค่ะ คนสำเร็จโดยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ต้องทันยุคทันเหตุการณ์ รู้นะคะว่าอะไรนะคะ พาคนนะคะสำเร็จได้เร็วและเป็นทางลัดค่ะ การทำให้ธุรกิจเร็วและเป็นทางลัดค่ะ ช่วยคนได้มากจริงไหมคะ ทุกวันนี้ค่ะ โลกเปลี่ยนไปอย่างเร็วนะคะ อย่างเร็วค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ความเร็วของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราจะปรับตัวกันแบบไหน ในไลฟ์นี้ค่ะ มีคำตอบค่ะ ครูบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้ค่ะ คนสำเร็จบนโลกออนไลน์มีเยอะมากๆ ขอบคุณนะคะ ตามเพื่อนและแชร์บอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ เพราะวันนี้ค่ะ การที่เราอะค่ะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ ครูบอกได้เลยค่ะ มาคนเดียวนะคะ อาจจะเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะ มากันเป็นทีมค่ะ ที่นี่มีเรื่องของความสำเร็จในรูปแบบของทีมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ พัชรีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คุณพัชรีค่ะ เห็นโปรไฟล์นะคะ ขอบคุณนะคะ ใครเข้ามา ในไลฟ์นี้ค่ะ คุณได้มาช่วยเหลือผู้คนค่ะ การแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะ คุณได้ให้คนนะคะ ได้มาเจอไลฟ์ดีๆ เพื่อ อะไรคะ ให้เขาค่ะ ได้มีโอกาสมีธุรกิจ เป็นของตัวเองได้เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ไลฟ์นี้ให้คนนะคะ ได้ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ครูกระแตก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะไม่พลาดที่จะแชร์ไลฟ์นี้ออกให้กับผู้คนนะคะ ฟังเพลงนะคะของบริษัทแม่มดออนไลน์ให้ตื่นเต้นนะคะ และครูระดานะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่เป็นบอร์ดผู้บริหารสูงสุดของบริษัทแม่มดออนไลน์เป็นคนที่ทำธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์และเป็นเจ้าของแบรนด์ คร่ำหวอดนะคะอยู่ในโลกออนไลน์มาหลายปีนะคะลงทุนนะคะในแบรนด์สินค้ามากมายนะคะแล้วก็ค้นพบว่าในบริษัทแม่มดออนไลน์มีจุดเด่นเรื่องของอะไรคะการทำธุรกิจลงทุนน้อยและได้เรื่องของพลังทีม จริงไหมคะได้เรื่องของพลังทีมนะคะนี่เข้ามาแล้วก็รู้กันเลยว่าโอ้มากันอย่างรวดเร็วนะคะแล้วคนใหม่ที่เข้ามานะคะคุณโชคดี ปักหมุดเลยนะคะปักหมุดว่าไลฟ์นี้ค่ะ ทำให้คุณนะคะได้รวยได้เปลี่ยนชีวิตคุณไปทุก องศา เปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะครูค่ะเปลี่ยนมาแล้วครูกระแตนะคะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเพราะเกิดจากการลงมือทำแคปชั่นโดนใจใช่ไหมคะความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำเท่านั้นไม่มีใครค่ะสำเร็จแบบ ไม่ลงมือทำถึงคุณจะใช้คำว่าสำเร็จแบบง่ายๆสำเร็จแบบนอนมาคาบช้อนเงินช้อนทองมาจริงไหมคะแต่คุณก็ต้องมาลงมือทำอยู่ดีเวลากินข้าวคุณก็ต้องใช้มือตักข้าวทานกันอยู่แล้วใช่ไหมคะความสำเร็จนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยคุณอยากสวยคุณอยากรวยคุณต้องลงมือของคุณเองอยากสวยทำยังไงให้สวยอยากรวยทำยังไงให้รวยใช่ไหมคะทุกคนเข้ามาในไลน์นี้อย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะนะคะยินดีต้อนรับนะคะบอร์ดผู้บริหารทั้ง11ท่านนะคะเข้ามาการันตีและยืนยันว่าบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ มาด้วยเรื่องของระบบ ที่เน้นเรื่องของ พลังทีมวันนี้ทำธุรกิจทำคนเดียวนะคะไม่รอดค่ะทำธุรกิจต้องเน้นเรื่องของ ทำเป็นทีมมีการทำธุรกิจที่ ยิ่งใหญ่ระดับ สู่เขาเรียกว่าสู่สากลระดับโลก ถ้าระดับสากลระดับ worldwide ระดับโลกสวัสดีนะคะทุกคนนะคะคุณนันทิกานะคะ KPI Master ครูเรือนนะคะครูกระแตเห็นเม้มแบบคือเลื่อนเร็วมากเพราะทุกคนเข้ามาแบบรัวๆนะคะแล้วก็ทุกคนก็แชร์กันแบบพึบพับพึบพับนะคะแล้วก็โอ้ยมาสะดุดกับคำว่าหน้า สวยใสมากๆบอกได้เลยค่ะวันนี้ใครที่เจอไลฟ์สดของผู้หญิงที่มีดาวบนใบหน้า ทุกคนจะมีคำว่าออร่าสวยสง่างามเพราะอะไรคะหนึ่งเราสวยจากภายในสู่ภายนอกผลิตภัณฑ์ที่เรานะคะนำเสนอหรือช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ให้ทุกคนได้ดื่มได้ทานกันค่ะหนึ่ง ผลิตภัณฑ์เป็นอาหารเสริมเครื่องดื่มที่เรียกว่ากาแฟโกโก้มอคคาโนโรโยแล้วก็น้องใหม่นะคะแม่มดไฟเบอร์ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดเพื่อตอบโจทย์เรื่องของ อะไรคะสารต้านอนุมูลอิสระเอาของเสียออกจากร่างกายนะคะลดความเสี่ยง พอลดความเสี่ยง เขาเรียกว่าขับของเสียทางเหงื่ออุจจาระปัสสาวะทุกอย่างออกหมดเรียบร้อยความสวยความงามในระบบเลือดมันดีขึ้น และผลิตภัณฑ์ที่มาใหม่ล่าสุดก็คือครีมมนตา และกันแดดคือผู้หญิงหรือคนบนโลกใบนี้ค่ะ ทานเพื่อได้สุขภาพและใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแล ความงามบนใบหน้า ถึงได้คำตอบนะคะ สวัสดีครูทิพย์สุวิตานะคะเครือบุตรนะคะทุกคนเข้ามาแบบ รัวๆนะคะนี่คือ แม่มดออนไลน์ของแท้ค่ะใครที่เป็นคนใหม่นะคะที่ส่องแม่มดออนไลน์ครูเชื่อว่าทุกคนนะคะสวัสดีแม่แดงดองนะคะทุกคนนะคะที่ส่องแม่มดออนไลน์จงมั่นใจว่าแม่มดออนไลน์ค่ะเราไม่ได้แบ่งแยกสายงานเราคือแม่มดออนไลน์ของแท้ทุกคนติดแฮชแท็กแม่มดออนไลน์ ติดนามสกุลแม่มดออนไลน์ตอนนี้คือแม่มดออนไลน์กรุ๊ปใครเข้ามานะคะปักหมุดเลยค่ะว่าเราอะค่ะก้าวสู่คำว่ามหาชนใครเข้ามานะคะคุณมีหุ้นส่วนคุณมีรายได้คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนค่ะการที่คุณเข้ามานะสวัสดีค่ะครูนวลอนงนะคะ ครูนวลอนงก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะคุณนะคะมีช่องทางที่ปักหมุดที่คุณต้องการธุรกิจที่มั่นคง 2 ธุรกิจที่ได้เรื่องของอิสรภาพทางการเวลา บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะให้คุณนะคะได้เป็นเจ้าของธุรกิจคุณได้เรื่องของการสร้างมรดกที่มั่นคงคนที่มองหาคำว่า passive income หรือมรดกได้เจอที่นี่ค่ะ และที่สำคัญเรื่องของเวลาวันนี้ค่ะ ครูจะอยู่ที่ไหนครูก็สามารถทำงานและบริหารธุรกิจของครูได้ทุกคนก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณมาเจอไลน์นี้ค่ะคุณได้แน่นอนโอกาสที่คุณนะคะได้เป็นเจ้าของธุรกิจบริหารธุรกิจของคุณเวลาไหนที่ไหน เท่าไรก็ได้ค่ะเท่าไรนี่คือการทำธุรกิจนี่คือคุณสามารถบริหารเรื่องของรายได้จริงไหมคะ วันนี้ค่ะนี่ค่ะน้องอีฟก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ และเป็นคนที่ดูแลครอบครัวอยู่นะคะมาไลฟ์สดก็มีน้องตัวเล็กๆออกมาไลฟ์สดทุกคนทำได้ในโลกออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ ไม่จำกัดเพศวัยเวลาสถานที่ ไม่กั้น ให้คุณบล็อกตัวเองนะคะทุกคนสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้และไลฟ์นี้ค่ะอยากให้ทุกคนนะคะเอาศักยภาพของตัวเองออกมาเพราะครูบอกได้เลยว่า บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะมีระบบ ให้ครูนุชมายืนยันอีกคนหนึ่งนะคะครูทิพย์สวิตาก็บอกว่าเชื่อได้เลยค่ะว่าทุกคนนะคะเดินตามคนสำเร็จสำเร็จแน่นอน ครูเป็นหนึ่งคนนะคะที่พาทีมสำเร็จบนโลกออนไลน์และก็ออฟไลน์เยอะมากๆเพราะการที่ครูนะคะ อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ประจักษ์แจ้งนะคะว่าวันนี้ค่ะพาคนมาสำเร็จได้จริงเขาสามารถได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้จริงสามารถบริหารงานสร้างรายได้ได้จริงและช่วยเหลือผู้คนสามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้คนครูนุช ได้ เปลี่ยนตัวเองนะคะจาก เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะร้านเสริมสวยและสามารถออกมาส่งต่อประสบการณ์ที่มีส่งต่อได้ครูอีฟน้องอีฟนะคะตอนนี้ก็สามารถนะคะเปลี่ยนตัวเองนะคะจากแม่บ้านมาใช้คำนำหน้าว่าครูได้ด้วยความสง่างามเพราะศักยภาพในแต่ละคนมีนะคะครูทิพย์ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์สำเร็จมากมายครูเดือนนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการมาเลยการไฟฟ้าและพบว่าการที่เอาตัวเองนะคะมาอยู่หน้ากล้องนะคะมีช่อง channel ของตัวเองและมีสังกัดนะคะอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ทำธุรกิจที่เป็นเจ้าของธุรกิจและสามารถขยายธุรกิจ ทั่วโลกนะคะทีมงานทุกคนนะคะ ไม่ว่าอยู่ประเทศไหนนะคะ 44 ประเทศทั่วโลกตอนนี้แม้ว่าวิกฤตนะคะทุกคนก็พอใกล้จุดที่ปลดล็อกเรื่องของโควิดนะคะ ทุกคนนะคะทะลักทะลักทะล้นเลยค่ะเรื่องของออเดอร์นะคะ ปลดแอกทุกสิ่งทุกอย่างเพราะรู้ค่ะว่าวันนี้ค่ะ ออนไลน์ทำให้ทุกคนได้จริงอย่างโค้ชศศินะคะ Wisdom Board ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะคะมี ธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจตลาด ที่มีสาขาที่ตลาดนัดเยอะมากมายมีรายได้ระดับแสนแต่วันหนึ่งค่ะต้องดูแลลูกน้องมากมายจึงพบว่าการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์แต่งตัวสวยๆออกมาไลฟ์และสามารถสร้างทีมได้จริงเพราะระบบรองรับ ความสำเร็จนะคะทุกคนนะคะส่องแม่มดออนไลน์และประจักษ์แจ้งว่ามันได้จริง ครูถึงบอกว่า ลงมือทำคนสำเร็จเขาทำอะไรนะคะเราทำตาม ง่ายๆค่ะคีย์เด็ดของไลฟ์นี้ มีเรื่องเดียวค่ะคือคุณทำตามคนสำเร็จและคุณจะเข้ามาอยู่ในระบบของบริษัทแม่มดออนไลน์ได้อย่างไรโอ้โหครูบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆวันนี้นะคะคุณมีเงินนะคะ 1,500 บาท 1,500 บาทคุณทักครูมาได้เลยค่ะว่าคุณนะคะ อยากจะเข้ามาเรียนรู้ในออนไลน์ไม่ว่าจะมีกลุ่มเรียนนะคะไลฟ์สดมีกลุ่มเรียนนะคะผ่านไลน์นะคะรับนะคะแล้ววันนี้ค่ะอยู่ในห้อง coaching แบบระดับโลกเลยนะคะครูบอกได้เลยค่ะว่าเป็นการ coaching ผ่านซูมนะคะเป็น NLP ระดับโลกค่ะ NLP ถ้าใครไปเสียคอร์สเรียนนะคะหรือลงทะเบียนเรียนนะคะคอร์สหนึ่งหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านค่ะครูบอกได้เลยว่าวันนี้ค่ะ 1,500 บาทคุณได้เป็นเจ้าของกิจการได้แอปพลิเคชันนะคะได้ครูนี่ค่ะสอนออนไลน์แบบทุกกระบวนท่าเทคนิคอะค่ะมีเยอะมากๆนะคะสวัสดีนะคะคุณ ลันละลินนะคะลันละลินนะคะชื่อเพราะมากๆนะคะเป็นคนใหม่นะคะที่เข้ามานะคะยินดีต้อนรับนะคะที่เข้ามาในไลฟ์นี้ของครูกระแตนะคะคุณคือคนโชคดีค่ะคุณลันละลินนะคะบอกได้เลยชื่อเพราะมากๆใครนะคะที่เห็นไลฟ์นี้ค่ะคุณได้ โอกาสในการเป็นเจ้าของธุรกิจคุณได้ทำเลทองค่ะคุณเข้ามาอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์คุณจะรู้ว่าเฮ้ยธุรกิจหลักพันแต่สามารถสร้างเงินหลักล้านให้คุณได้และสร้างเป็นมรดกให้คุณได้เป็น passive income ให้คุณได้เพราะ การทำธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์ เรานะคะนำด้วยเรื่องของสินค้า2นำด้วยเรื่องของระบบนะคะพลังทีมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณนะคะสู่ จอสี่เหลี่ยมนี่ค่ะพาคนสู่ระดับโลก พาคนสู่ระดับโลกนะคะ วันนี้ค่ะใครหลายคนนะคะบอกว่าอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์จริงๆแม่มดออนไลน์นะใครเข้ามาอยู่คุณใช้นามสกุลนี้คุณมีตัวตนทันทีค่ะและคุณนะคะออกมาไลฟ์สด การไลฟ์สดนะคะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์บอกถึงความสำเร็จที่คุณได้แล้ววันนี้ครูก็บอกเลยค่ะว่าใครที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์มีความสำเร็จมากมายมากๆครูดาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บอกว่าพลังทีมที่ยิ่งใหญ่วันนี้เราสำเร็จเราคว้าเงิน หลักเขาเรียกว่าอะไรคะยอดนะคะทะลุ200ล้านรายได้ระดับหลักแสนนี่คือเพราะเราเน้นเรื่องของพลังทีมพลังทีมทำให้ทุกคนค่ะรู้เลยนะคะว่ารีวิวของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะครูนะคะได้เรื่องของสายตานะคะได้เรื่องของผิวได้เรื่องของระบบขับถ่ายการปรับฮอร์โมนเพราะครูกระแตไม่มีมดลูกนะคะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างปรับสมดุลร่างกายให้ครูกระแตอย่างชัดเจนไม่ต้องพึ่งยานี่คือความสุขเพราะครูรู้ดีค่ะว่าการพึ่งยามันจะส่งผลต่อตับต่อไตเพราะอดีตครูนะคะอยู่บริษัทยายักษ์ใหญ่มาก่อน14 ปี ทุกงานวิจัยทุก ใต้นะคะจะมีอักษรตัวแดงๆว่ายาอันตรายจริงไหมคะในเมื่อเรารู้อยู่แล้วค่ะมีคอมเมนต์อยู่แล้วว่าคุณไปดูข้างกล่องเลยเขียนตัวแดงๆว่ายาอันตรายลดความเสี่ยงในการใช้ยาและเป็นหนึ่งความภูมิใจที่อยากจะบอกทุกคนที่เจอไลน์นี้คนใหม่ทุกคนนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ช่วยคนนะคะ ได้ช่วยคนบนโลกออนไลน์ นี่คือสื่อที่จะช่วยคุณที่จะช่วยคนได้เยอะจริงๆนะคะและช่วยคุณนะคะรู้ว่า คุณมีศักยภาพอะไรหนึ่งนะคะเราเริ่มต้นจากการดึงศักยภาพในตัวของตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นมาวันนี้ครูนะคะได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาและดูแลทีมงานให้เติบโตมากมายและมาส่งต่อให้คน ที่อยู่ในไลน์นี้และมาย้อนดูไลน์นี้หรือมาเจอไลน์นี้จากการแชร์ของใครหลายคนเพราะครูก็ได้รับโอกาสจากการที่ใครแชร์ไลน์นี้และทุกไลฟ์ค่ะเป็นไลฟ์แบบดีๆและพรีเมียมสวัสดีค่ะครูจิวครูจิวก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ใช้คำพูดนะคะและใช้ความสามารถในการออกมาไลฟ์สด พัฒนาจากอดีตสู่ปัจจุบัน เห็นได้ชัด ว่าแม่มดออนไลน์ทุกคนออกมาไลฟ์ด้วยพลัง มันเกิดจากความสำเร็จจริง และจริงสามารถ เอามาให้ทุกคนค่ะที่เจอไลฟ์นี้ค่ะ เดินตามได้อย่างง่ายและสำเร็จได้จริงเพราะทุกคนมีของมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแค่คุณค่ะมีความกล้าที่จะลงมือทำค่ะอันดับแรกค่ะครูบอกได้เลยค่ะใครอยากมีเงินหลักหมื่นหลักล้านคุณต้องกล้าก่อนนะคะกล้าที่จะลงมือทำในเมื่อทุกคนรู้อยู่แล้วจริงไหมคะแม่ไก่จีจีก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์และเห็น ว่าแม่มดออนไลน์คือของจริงผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์การทำงานที่ระดับสากลค่ะเราออนไลน์ระดับสากลนะคะสร้างคนสำเร็จสร้างครูนะคะสร้างโค้ชนะคะออกมานะคะเอาผลลัพธ์จริงๆออกมาช่วยคนค่ะใครเจอไลน์นี้นะคะทักครูมาได้เลยนะคะว่าคุณนะคะปักหมุดที่ความสำเร็จหนูพร้อมจะลงมือทำและพร้อมที่จะจับเงินหลักแสนพร้อมที่จะสร้างมรดกให้กับครอบครัวหนูอะไม่มีเงินให้พ่อกับแม่หนูจะต้องการปักหมุดว่าหนูจะมีเงินเดือนให้พ่อกับแม่ทุกเดือนหนู มีงานประจำแหละแต่หนูเลี้ยงได้แค่ตัวเองแต่ไม่สามารถส่งเงินให้พ่อกับแม่ได้แต่นี่ค่ะหนูเจออะไรเนี้ยเจอครูกระแตพูดเนี่ยหนูอยากมีรายได้ที่ เอาส่วนเนี้ยให้พ่อกับแม่ใครบ้างคะที่ไม่สามารถส่งเงินให้พ่อกับแม่ได้เลย มันถึงเวลาแล้วค่ะเพราะเราไม่รู้ว่า เราหรือพ่อแม่จะจากกันไปเมื่อไหร่คะแต่วันนี้ค่ะคุณเจออะไรนี้นะคะคุณเจออะไรนี้ค่ะคุณปักเป้าหมายของคุณว่าเฮ้ย อยากจะมีเงินเดือนให้พ่อกับแม่หรือปักเป้าหมายให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะว่าคุณต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจอยากส่งต่อให้กับผู้คนพี่แจงนะคะครูพี่แจงก็เป็นอีกคนหนึ่งกับสาวลาดลีนะคะ ที่จากคนที่ ขายของที่ตลาดนะคะพอมาเจอกันนะคะโอ้โหความสวยความงามออร่าดึงดูดทีมงานมากมายนะคะบอกได้เลยค่ะใครอยู่ที่บริษัทแม่มดออนไลน์เติบโตทุกคนและใครเจอไลน์นี้นะคะคนที่อยู่ในไลน์นี้นะคะเป็น เป็นแสงสว่างเป็นสักขีพยานแล้วก็ทุกคนมาการันตีให้ครูกระแตทุกคนนะคะในคอมเมนต์นี้ค่ะกฎเหล็กของเราไม่โกหกอยู่แล้วค่ะใครประสบความสำเร็จอะไรนะก็มาบอกนะ วิสดอมครู พิงกี้นะคะปานิสาสาครแสงก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ จากการที่ เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ตลาดเคยขายของตลาดนัดมาก่อนและตอนนี้ค่ะก็มาเป็นบอร์ดผู้บริหารสูงสุดในบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะเอาความรู้นะคะเรื่องของออนไลน์ออกมาสอนนะไม่ว่าจะ YouTube ยิงเพจหรือทำคลิปทุกคนนะคะมีของดีออกมาสอนได้ทั้งหมดค่ะใครที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวสวัสดีนะคะนี่ค่ะทีมงานอีกท่านหนึ่งนะคะพี่สุเชษฐ์จันเทศนะคะแฟนของพี่ไพเราะเทียมเทศนะคะสายนี้นะคะสายภาคใต้นะคะ และอีสานคือไปทั่วทิศทั่วแดนเพราะแม่มดออนไลน์เรา ไม่จำกัดสถานที่ทุกคนนะคะ ทำงานแบบไร้ขีดจำกัดจริงๆค่ะทีมงานนี้นะคะแบบมาแบบสายขายดีขายง่ายขายยกลังนะคะแม่มดออนไลน์มีรายได้กันทุกคนนะคะ ทุกคนมาเพื่อเปลี่ยนแปลงใช่ค่ะการลงมือทำมาเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะคะวันนี้ค่ะถ้าใครนะคะมองหาการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเกิดจากการลงมือทำเท่านั้นนะคะใครต้องการการเปลี่ยนแปลงคุณจะมา นั่งนั่งนั่งนอนนอนมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะมันเกิดจากการลงมือทำครูก็เหมือนกันค่ะวันนี้ครูเปลี่ยนไป ชีวิตครูเปลี่ยนไปอย่างที่ครูปักหมุดเลยนะคะว่าเฮ้ยวันนี้ค่ะอิสระในเรื่องของเวลาของครอบครัวเรื่องของการเงินเพราะครูต้องการเปลี่ยนแปลง เกิดจากชั่วโมงเขาเรียกว่าชั่วโมงบิน แล้วครูภูมิใจมากๆเฮ้ยพอมาอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะเรานะคะ สามารถสร้างคนนะคะสร้างคนแล้วมีความเป็น เขาเรียกมีความเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างแท้จริงครูมีความสุขและสนุกมากๆกับการทำออนไลน์ และทุกครั้งค่ะทีมงานของครูนะคะออกมา action ค่ะครูรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นอะไรที่เรา success เราประสบความสำเร็จในการที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ได้จริงและใครที่ต้องการความภูมิใจนะคะความสนุกความ success รายได้ที่มาพร้อมกับผลงานที่คุณ action มันออกไปที่คุณกระทำมันลงไปที่คุณลงมือมัน ออกไปอะค่ะคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันสนุกมันเรียลลิตี้จริงๆค่ะการไลฟ์สดค่ะมันเป็นอะไรที่ โอ้โหใครทำได้นะคะใครทำได้แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ย ยังได้อีกยังพัฒนาได้อีกยังดึงศักยภาพได้อีกแล้วคุณรู้ไหมคะว่าการออกมาไลฟ์สดในบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ ท่านประธานนะคะมาดามหนึ่งผู้หญิงยุคใหม่บอกสำหรับคนที่เป็นคนใหม่ในไลน์นี้ที่ไม่รู้จักแม่มดออนไลน์นะคะ ที่ไม่รู้จักเพิ่งมาเจอไลน์นี้นะคะเรานะคะมีท่านประธานนะคะมาดามหนึ่งผู้หญิงยุคใหม่มีคนสำเร็จ ได้จริงนะคะ2ปีนะทะลุ200ล้านและตอนนี้ค่ะปักหมุดสู่มหาชนนะคะใครต้องการนะคะคำว่ามหาชนนะคะใครต้องการเป็นหุ้นส่วนนะคะทักครูกระแตมาได้เลยค่ะกับ 1,500 บาทเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลคุณได้อะไรคะแน่นอนค่ะการเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครหลายคนนะคะ เงินหลักพันนะคะมันใช้คำว่าเจ้าของธุรกิจ ได้ยากจริงไหมคะแต่คุณลองนึกไปนะคะว่า เศรษฐีหลายคนเขามาด้วยเสื่อผืนหมอนใบเสื่อผืนหมอนใบจริงไหมคะบางคนไม่มีแม้แต่เงินที่จะลงทุนแต่หัวใจของเศรษฐีหัวใจของคนทำธุรกิจนะคะเขาจะมองหาโอกาสที่จะลงทุนการทำธุรกิจมันต้องลงทุนแล้วลงทุนแบบไหนคะใช้สมองให้เยอะใช้ทุนให้น้อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง 1,500 บาทคุณได้สินค้าคุณได้แอปพลิเคชันคุณได้วิธีการ how to ค่ะไปทำให้คุณค่ะต่อยอดธุรกิจหลักล้าน วันนี้มือถือ1เครื่องคุณก็สามารถนะคะขยายธุรกิจไปสู่ระดับโลกได้จริงไหมคะ คุณนุชบอกว่ายิ่งใหญ่ได้อีก 1,500 พารวยคำนี้ไม่ผิดเลยค่ะนี่ค่ะครูฟ้านะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นนะคะเจ้าของนะคะ รถ เต็นท์รถมือสองใช่ไหมคะเต็นท์รถมือสองอยู่ที่ระยอง ใช้เงินในการทำธุรกิจนะคะเงินหลักหลายล้านนะคะที่จะเป็นเจ้าของเต็นท์รถนะคะใช้เงินในการซื้อรถเป็นคนกลางในการทำธุรกิจนี้ใช้เงินหลักล้านแต่ทำไมถึงมาสู่ ออนไลน์เพราะการทำออนไลน์ค่ะเป็นวิธีการทางลัด และลงมือทำออกมาไลฟ์สดนะคะได้ทุกช่องทางออกมาส่องแสงสว่างให้กับผู้คนครูก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มาส่องแสงสว่างให้กับคนสำหรับคนที่มาเจอไลฟ์นี้ค่ะอยากให้ทุกคนค่ะมีกำลังใจลุกขึ้นมาเลยค่ะลุกขึ้นมาออกมาไลฟ์สดค่ะจะไลฟ์แบบไหนนะคะคุณแค่กดกล้องไลฟ์ค่ะแล้วมาเรียนเข้าระบบนะคะเรียนวิธีการไลฟ์สดกับบริษัทแม่มดออนไลน์เรียนรู้และลงมือทำเรียนรู้แล้วลงมือทำเรียนรู้แล้วลงมือทำให้มันตรงกับแคปชั่นที่ครูขึ้นวันนี้ค่ะ ลงมือทำเท่านั้นนะคะถึงจะพาคุณไปสู่เป้าหมาย มันไม่มีข้ออ้างในความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณนะคะอยากมีเงิน คุณอยากมีเวลาคุณอยากได้อิสรภาพ อยู่ที่การลงมือทำค่ะบริษัทแม่มดออนไลน์มีวิธีการให้คุณมากมายทุกคนเข้ามาอย่างรัวๆนะคะคนใหม่เข้ามาเยอะมากครูเห็นนะคะ เดี๋ยวครูกลับไปย้อนไลฟ์นะคะแล้วก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะเดี๋ยวครูตอบกลับไปนะคะเรื่องของการ ทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์ 1,500 บาท 1,500 บาทนะคุณเห็นอยู่ละ ว่า มีสินค้าให้คุณนะคะมีแอปพลิเคชันมีระบบมีทีมงานให้ หลังจากจบไลฟ์นี้คุณจะรู้ว่าเฮ้ย ทำอย่างไรดีคุณจะนอนไม่หลับคุณจะนอนไม่หลับเลยเฮ้ยอยากรวยอยากสำเร็จอยากมีรายได้ แล้วจะทำอย่างไรแล้วจะทำอย่างไรถ้าคุณคิดได้แค่นี้คุณก็จะได้คำตอบว่าทำอย่างไรทำอย่างไรคุณทักครูกระแตมาค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าทำอย่างไร เดี๋ยวครูให้ทุกคนนะคะไปทานข้าวเพราะครูมาด้วย แค่มาบอกคุณบอกว่าให้คุณลงมือทำและตัดสินใจในโปรเจกต์กับบริษัทแม่มดออนไลน์ 1,500 บาทและจะเป็นวิธีการเป็นเส้นทางเป็นเวลาที่ดีที่สุดของคนที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะ 1,500 บาทจะไม่รู้ว่าจะเจออีกเมื่อไหร่นะคะเพราะครูเข้ามาในบริษัทแม่มดออนไลน์ด้วยการลงทุนนะคะในการทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเงินนะคะกาแฟ1ลังโกโก้1ลัง 20,000 กับ 750 บาทแต่คุณอยู่ในไลฟ์เนี่ยคุณโชคดีกว่าครูเยอะมากๆคุณใช้เงินเพียง 1,500 บาทแต่คุณได้สินค้านะคะคุณเลือกได้เลยค่ะเดี๋ยวครูนะคะ ให้อยู่ในโพสต์นะคะคุณเห็นอยู่แล้วเพราะว่าครูแชร์ในโพสต์เยอะมากเซต1 2 3 4 5แล้ว6คือ 3,900 บาทคุณเลือกได้เลยแต่ถ้าคุณนะคะเริ่มต้น 1,500 บาทแนะนำนะคะคุณไปทักได้เลยค่ะว่าเซต3เซต3นี่คือเป็นสินค้าที่คุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะเผื่อใครนะคะนึกไม่ออกนะคะเผื่อใครมาเจอไลฟ์ครั้งนี้นะคะเซต3นะคะมีไฟเบอร์นะคะมีกาแฟนะคะแล้วก็มีโกโก้นะคะ มีโกโก้นะคะที่ทำให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ เซต3นะคะมีไฟเบอร์ เรียวๆเลยค่ะไฟเบอร์2กล่องนะคะแล้วก็โกโก้1กล่องแล้วก็กาแฟนะคะ1กล่องเซต3นะคะ 1,500 บาทคุณเริ่มธุรกิจ ไปพร้อมๆกันค่ะคุณอยากมาหยิบเงินล้านที่บริษัทแม่มดออนไลน์เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะที่นี่เน้นเรื่องของไร้ขีดจำกัดพุ่งทะยานสู่ พันล้านไปด้วยกันนะคะครูมาเร็วไปเร็ว 1,500 พารวยคำนี้ไม่พลาดค่ะแล้วนะคะ แล้ว คุณจะรู้ว่าเฮ้ยแม่มดออนไลน์เขา ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆด้วยวิธีการที่เขาอะค่ะตัดสินใจเลือกเส้นทางความสำเร็จ เพราะครูนะคะ ไม่มีอะไรจะบอกคุณเลยนะคะว่าการทำออนไลน์เนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่แบบ ให้ทุกคนนะคะปักหมุดเลยค่ะว่า มันคือความสำเร็จค่ะไม่มีอะไรที่ จะบอกว่ามันไม่สำเร็จค่ะแม่มดออนไลน์นะอยู่บนโลกออนไลน์และคนที่ทำออนไลน์ไม่มีใครบอกเลยว่าคนที่ปักหมุดตั้งใจทำออนไลน์นะคะเขาทะลุกันร้อยล้านพันล้านเน็ตไอดอลนะคะเขารับเงินกันไม่รู้กี่แสนกี่แสนได้ค่ารีวิวสินค้าลงเพจลง YouTube มีรายได้จาก YouTube เท่าไหร่คุณรู้ไหมคะเพราะเขาเข้าใจในเรื่องของการทำออนไลน์ลงมือทำเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะแบบเหนือการลงมือทำค่ะ แม้แต่คุณอยากถูกหวยรวย ถูกหวยรวยโชคคุณก็ต้องลงมือในการซื้อจริงไหมคะแต่ 1,500 บาทนะคะโอ้โห ได้มรดกให้กับครอบครัวของคุณได้เงินให้กับพ่อแม่ทุกเดือน ได้ชีวิตที่คุณจะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ คุณไปติดตามแม่มดออนไลน์จากเพลงนะคะซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ซุปตาออนไลน์แล้วก็แม่มดออนไลน์คุณจะรู้จักแม่มดออนไลน์มากขึ้นแต่ถ้าคุณอยากสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ 1,500 บาททักครูมาได้เลยค่ะขอบคุณนะคะน้องจุไลนะคะน้องจุนะคะที่
รับการผ่อนคลาย พรกฉุกเฉิน
โคราชนะคะที่เข้ามาในไลน์นี้นะคะแชร์ไลน์นี้ออกไปนะคะน้องก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่สามารถสำเร็จได้ค่ะเพราะพี่กระแตนะคะสำเร็จมาแล้วอิสระมากๆสามารถดูแลครอบครัวได้ทักครูมาค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าความสำเร็จจากการลงมือทำเพราะครูคือต้นแบบ ของคนที่สำเร็จจากการลงมือทำเท่านั้นค่ะไม่มีอะไรได้มา ถ้าคุณไม่ลงมือทำนะคะมันต้องลงมือทำเท่านั้นค่ะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้ค่ะ